จากกรณี Apple ค่ะปล่อยโฆษณาที่ยกกองมาถ่ายที่ประเทศไทย แต่ที่เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมในไทยคือองค์ประกอบต่างๆในโฆษณาดังกล่าวค่ะ ถูกปรับโทนสีให้เป็นสีหม่นๆให้ดูเก่าๆ สถานที่ costume prop ต่างๆ และรถที่ใช้ในโฆษณาเช่นแท็กซี่ที่เลือกแบบเก่าๆทำให้ถูกตั้งคำถามค่ะว่าทำไมไม่แสดงให้เห็นถึงความทันสมัยของไทย และตั้งใจทำให้ดูล้าหลังเพื่อเป็นการดูถูกคนไทยหรือไม่ค่ะ ขณะที่อาจารย์เดวิดวิลเลียมค่ะ ครูสอนภาษาอังกฤษและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์คลิปผ่าน TikTok พร้อมความคิดเห็นถึงโฆษณาตัวดังกล่าวว่า Apple ดูเหมือนไม่ให้เกียรติคนไทย อุตส่าห์มาถ่ายในบ้านเรา ดันถ่ายออกมาเป็นแบบนี้ทุกอย่างในคลิปทำให้ภาพลักษณ์ของคนไทยในสายตาของชาวโลกดูแย่ที่สุด และถ้าเปรียบเทียบสนามบินไทย modern กว่าทันสมัยกว่า JFK ที่สหรัฐอเมริกาอีก แต่ไปหาสนามบินเก่าๆมาถ่ายเพื่ออะไร ซึ่งคลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วค่ะ และเห็นด้วยกับสิ่งที่อาจารย์เดวิดพูดต่อมาค่ะ อาจารย์เดวิดได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าเมื่อกี้ CNN โทรมาสัมภาษณ์พี่เรื่องประเด็นของ Apple ดูถูกประเทศไทย พี่รู้สึกเป็นเกียรติมาก และพี่อยากให้ทุกคนรู้ว่าในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ที่ปกป้องประเทศไทยสุด เดี๋ยวจะลงคลิปเต็มเร็วๆนี้ตามนั้นคือจบ ล่าสุดค่ะอาจารย์เดวิดก็ได้ออกมาโพสต์คลิปหลังให้สัมภาษณ์ CNN โดยบอกว่าตนเองไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์ CNN แต่จะเอาคลิปมาให้ดูในวันหลัง ส่วนในคลิปนี้จะขอพูดว่าคนไทยที่คิดว่าทำไมไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนๆชอบมีชาวต่างชาติมาดูถูกเรา ตนอยากจะพูดและรู้สึกเป็นเกียรติมาก คือวันนี้คนไทยมีเสียงแล้ว และในการสัมภาษณ์ครั้งนี้สิ่งที่ตนได้พูดออกไปอย่างเต็มปากเต็มเสียง คือสนามบินในบ้านเราเป็นสนามบินที่ปังที่สุด ใหม่ที่สุด และเลิศที่สุดในโลกในความคิดเห็นส่วนตัว และถ้าคุณได้มาสนามบินไทยจริงๆ คุณจะรู้ได้เลยว่าเป็นสนามบินที่เลิศจริงๆ รวมถึงความปลอดภัยก็ดีด้วย ตั้งแต่ตนมาถึงเมืองไทยตนไม่เคยห่วงเรื่องความปลอดภัยเลย แต่ถ้าตอนนี้คนไทยที่กำลังทุกข์มากจากโฆษณาของ Apple ตนจะบอกว่าคนไทยไม่ต้องเครียดแล้ว ตอนนี้คนไทยมีเสียงทั่วโลกแล้ว ไม่ว่าจะมีใครมาดูถูกเราแค่ไหน ความจริงที่โผล่มาตอนนี้ก็คือประเทศไทย วัฒนธรรมไทย คนไทย ผู้หญิงไทย นี่คือสิ่งที่เลิศที่สุดในโลก นับแต่นี้เป็นต้นไปคนไทยจะไม่ยอมคุณแล้วนะ จะไม่ยอมโดนดูถูก โดนเหยียด แบบนี้อีกแล้ว และคุณจะต้องยอมให้เกียรติพวกเราให้ได้ค่ะ